ปูทะเลก็มีครับผม สดๆเลย ยังหลับตาพริบๆอยู่นี่ กำลังลงของทะเลสดๆครับผม สวัสดีตลาด วันอาทิตย์ครับผม ของผมสามไส้ครับผมอ๋อหอยแครงไหม ดูนะครับผม หน่วยใหญ่มากเลย เลี้ยงใหญ่ครับ อ๋อที่ครับ เทียบกับหนาเสียนหนึ่งได้นี่ ใหญ่มาก อาจจะเป็นหนังควายครับผม โลจักบาทครับหอยแครง
หน่วยนี่ไหมหน่วยนี่ไหม
เนาะใหญ่ครับผม
อ่อน
โลจักบาทครับหอยแครงนี่
101ก็มี
ร้อย
สองรุ่น
บ่ครับ
รุ่น100กับ160
160ปูนี่ครับขายในปู
โอ้350
350นะครับผม ยายตึงกำลังเดินตลาด นี่แหละมาได้เว้นนี่แหละยังได้บรรยากาศเพิ่นลงของพอดีเลย หาชมไปเรื่อยเลยครับผมตลาด พ่อกับแม่ครับมื้อนี้ วันอาทิตย์สามไซนะครับผม มีกบมีปลาดุก ผักขมก็จะอ่อนๆเลย นี่ผักขมอ่อนอีหลีมันสิ เนี่ย บางร้านก็สิบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าขายหยังครับผมเขาเจ้ากำลังตั้ง โอ้นี่ฮู้แล้วนี่ ข้าวมันไก่ไก่อบโอ่งครับลุงนี่ สุดยอดเลยกำลังดังไฟ
มาแต่เว้นแบบนี้
ครับโอ้ยยังเฮ็ดครับโอ้ยเพิ่นหมักมาแบบนี้ตัวนี้ นี่แหละยังได้บรรยากาศครับผม คือมาเฮ็ดคนเดียวครับบ่มีแฟนบ่
บ่ครับ
โอ้เป็นไปได้จั่งใดครับนี่ หาเงินไปหยังครับนี่แต่งรถอย่างเดียว
แต่งรถอย่างเดียว
ลืมเบิ่งรถงามครับผมโอ้ สุดยอดเลย ครับผู้เพื่อน หาเบิ่งอาหารต่อครับผมลูกชิ้นปิ้งอันนี้ เบิ่งส่ำนี้ก็พอรู้ครับมีของเยอะอยู่ครับผม ลองมาเดินครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์บ่าย 3นี่เริ่มตั้งกันแล้วครับ
ข้าวโพดต้มได้จ้าบ่ได้ตัว
แม่นอีหลีครับผมโอ้สุดยอดบักฟักจักบาทครับนี่
3 ฝัก 20ครับ
มันหวานหอมบ่ครับนี่
หอมแซ่บกินมื้อนี้แซ่บมื้ออื่นจ้า
<laughs> สุดยอดครับผม
ข้าวโพดต้มสมเด็จ
3 ฝัก 20
ครับผม
จ้า สวยๆเลยค่ะ
ใส่น้ำตาลบ่ครับยามต้มนี่
บ่ครับใส่แต่หม้อ
ข้าวโพด ข้าวโพดสดค่ะ
<laughs> สดๆครับเนาะ
จ้า
จ้า
ครับผม
มาไหน
<laughs>
กล้าว่ารายการให้แน่เด้อข้าวโพดต้มบ่ได้ตัว
ครับผม
ไปบ้านไหนวะ
<laughs>
ผักครับผักสดสด
ครับผม
สดใหม่ ยิ่งขายก็ยิ่งรวย
<laughs> โอ้หัวไชเท้าก็มีครับผมก็คือหัวน้อยเลยครับนี่
ครับมัน รอดออกมา
อืม กระชายครับกระชาย
แต่ปานนั้นก็บ่ทันเงิน
แม่นอยู่ครับผม
คนปลูกบ่ทัน
แม่นคนใส่ดีแต่เด้อครับนี่
คนกินหลายหลายกว่าคนปลูกเลย
<laughs>
จังไดก็ได้ออกมาขาย
แม่นครับ
มานะจ้าผักใหม่ๆสดๆนะจ้า
โอ้
ต้องจากรถใหม่ๆเลยสดๆเลยจ้า
ข้าวโพดอ่อน อ่อนผักครับผม
ปลากระงามไม่กล้ากระงามนะจ้า โอ้ย
ใหม่จากรถสดจากทะเลเตี้ย เอามาจะใส่ละเตี้ย
ปลาทู
ปลาทูครับปลาทู
มาแต่แม่กลองอยู่บ่ครับนี่ ปลาทูมาแต่ไสครับ
ทูอยู่สามไส้นี่แหละครับ
ครับเนาะ บ้านเอามาหนึ่งเอง
แม่นหนึ่งเองครับ
ครับผม
ทำเองเลย
อันนี้ขีดละ50
ขีดละ50 บาทเนี่ยแห้ง
งามครับผม แสดงว่าข้าวโพดเพิ่นแซ่บจริงครับไม่คุ้นซื้อไว้แล้วนี่ ครับผม โอ้ยจะตึงมาเดินนะครับเมื่อกี้นี่เพิ่นซื้อบักเขียบเมื่อกี้นี่ โอ้บักเขียบนะครับผม
ละ35 บาทจ้า
นี่ครับ35 บาท หวานหวานครับเบื้องตาก็ฮู้แล้ว
แล้วค่ะหวานอร่อย มันแก่ดี
แม่นครับมันแก่ดี
มันหน่อยๆเจ้านี่หวาน
บ่มีอันแมงบงครับผม บ่มีครับเนาะคันมีมันสิ
ไม่มีเลยค่ะ
หอมเลยนะครับเนื้อเผาแซ่บเลยได้นี่ สุดยอดเลยเขียบ <laughs> สุดนะครับร้านแรกเนี่ยจะเป็น น้ำเต้าหู้ครับ
ครับผม
กำลังลงผมปลาท่องโก้ไปนี่ครับผม
ไก่ทอดก็มี
ครับ นะครับผมนี่แหละเริ่มทางเขาแล้วด้วยนี่ ลงไปนี่ก็ อำเภอเลยครับผม ฟังนี่ครับฟังนี่ นี่ใครมักไหวพระ ไม้นมครับผมลอตเตอรี่ด้วย <laughs> นี่น่าจะเป็นโตเกียวนะครับนี่
เกียวครับ
ครับผม
ทุกอย่าง10 บาทครับ ใส่เข้มใส่หวาน
ครับ ไข่พริกเผาครับ
ใส่หวานใส่พริกเผา
ครับผม เนื้อครับเนื้อ หมูครับโลจะไหวครับเนื้อหมู ซี่โครงมันก็
140
ซี่โครง140ถ้าไปอยากย่างซี่โครงก็140ครับผมไปแฮนดูแซ่บครับผม <laughs> อ๋อสามสันไหม งามดีครับผม คือให้เบิ่งได้บ่ครับสามสัน สามสันก็100โล60บ่ครับ140โอ้จะไปเฮ็ดหมูกรอบสุดยอดครับ พอดีงามเลย สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวมื้อหน้าครับมื้อหน้า ต้มผัก ใส่บักเขือเหลืองพร้อมแซ่บไปเลยครับนี่
จ้าใส่หยวกกล้วยพร้อมค่ะ
ใส่หยวกกล้วยพร้อมนะครับผม มีต้มให้เรียบร้อยเลยครับ
จ้า เรียบร้อย 10 บาทค่ะ
ผักกันจองเก็บมาใหม่ๆเลยบ่ครับนี่
จ้าเก็บใหม่ๆเลยค่ะ เลยค่ะ
กินกับข้าวปุ้นสุดยอดครับ <laughs> มันเจียวยักษ์โอ้ใหญ่เกิน นี่ครับผม
2 โลนะคะ
2 โล
จ้า
สุดยอดเลย ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ใครอยากรวย
ไม่หยังค่ะ
อันนี้ขายยังนะครับนี่
มีผักค่ะ
ผักอีหยังเขาเจ้าเอิ้นครับอันนี้
อันคะน้าแต้จิ๋วค่ะ
คะน้าแต้จิ๋ว
ค่ะ
โอ้
คะน้าฮ่องเต้
อ๋อ
ผักอีแม่นางตูค่ะแม่นางตู
ครับ
มะพริกมะเขือค่ะ ของบ้านเฮาผักตัวนี้บ่ได้ฉีดยาค่ะปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ
โอเค จักบาทครับบักพริกจังซี่
20 บาทค่ะ
โอ้ยหลายอยู่นะ
อันนี้ 10 บาท กำบักใหญ่หนึ่งเลย อันนี้ 5 บาท 20 บาทค่ะ นี่ 20 บาท
สุดยอดครับผม
20 บ่ขายค่ะ ขาย 20 ค่ะ
โอเคครับผม โอ้ กำลังคนแป้งนะครับผมทางนี้ สุดยอดครับผม หอยทอด ธรรมดา 3 ทะเล 40 ครับผม แต่ว่าฝีมือบ่ต้องห่วงครับผม นำตลาดจังสิแซ่บ พี่ ลูกเพิ่นกำลังลงครับผม นี่แหละได้บรรยากาศอีกแบบ ลักเบิ่งปลาเพิ่นก่อน
หอยแครง
กำลังตั้งแผง นี่ มาเบิ่งเชฟญี่ปุ่นครับ เขาปั้นซูชิ
ฟินล่ะ
อันนี้น่าที่เป็นกำลังดังไฟครับผม <laughs> ครับ อันนี้ลูกชิ้นครับผม กำลังตั้งแผงกัน อันนี้น่าเป็นน้ำส้มเย็นๆ นะครับเนี่ย โอ้ย แม่ ชื่นใจเลยครับ เย็นๆ มันเป็นของโปรด Luk Esan ครับผม อันนี้แซ่บเป็นส้มพร้อมครับนี่ อันนี้ก็แซ่บคือกันครับผมนี่แบบ ถ้าแบบนี้สิกินกับข้าวเหนียวแซ่บกว่านะครับ อันนี้ก็ได้การคือกันครับผม เด็ดเลย อาจจะมีข้าวด้วย โอ้ จะมีวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวด้วยนะครับ โอ้ ย่างใหม่ๆ เลยครับผม กินตอนนี้บอกเลยลวกลิ้นครับผม ตอนที่เข้ากันมากเลยครับ พวกพริกสดๆ กะหล่ำ
จ้ะ มีของแถมค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ครับ ขิงดองมีบ่ครับ
ขิงดองมี
โอ้ สุดยอดครับ ฮ้อนๆครับ เฮ็ดเองพร้อมบ่ครับ
จ้า
นึกว่า
เราก็เฮ็ดเอง อันนี้ก็เฮ็ดเอง
โอ้หมุนได้พร้อมตัวนี้
หมุนได้บ่ต้องย่างอ้อม
สุดยอดครับผม เบิ่งไปขาผักทางนี้จักหน่อยครับผม
จ้า
ผักคนงามสดจากไร่
กะหล่ำ ครับ แม่นครับผม
สดจากสวน
คะน้าก็งามครับผม
มีแต่เบ้าได้ติ
งามอีหลีครับผมผัก ฮอดร้านยายตึงแล้ว อยู่ข้างร้านขายหมูนะครับนี่
เจ้าจังคิดตั้งหาก
ค่ำๆมันจังมีคนหลายเนี่ย
เออส่ำนี้ล่ะแม่ค่ำก็บ่มีเวลามา แม่ค้าหลายบัดนี้คนหลายอยู่แล้วแหละ
หลาย คนเลย
โอ้เด็ดมากครับผมนี่ เบอร์เกอร์25 บาทนี่ครับนี่ น่าจะเป็น ไก่บ่ครับ
ค่ะไก่ค่ะ
คือไก่นะครับ
เบอร์เกอร์ไก่
นี่กำลังทำอยู่เลยครับผม มาลองครับมาลอง25 บาท ปิดไฟด้วย โอ้เห็นที่เด็ดแล้วแม่มัมไหม <laughs> ว่าสั่นแม่วะ อ๋ออันหยังเฮ็ดงามจังครับนี่
เขาแตงมาให้จ้ะเป็นละ10 บาท
คิวอยู่บ่ครับนี่
ฮะ
มันอยู่บ่ครับนี่
มันจ้ะ
เนาะ มันแซ่บ
ถ่
ายรูปอีกหน่อย
<laughs> เอาเต้นครับไทยคนเต้นให้เบิ่ง
ถุงละเศร้า
จ้ะ
<laughs> ก็แต่งตัวสวยแต่จังครับเนี่ย ขายปลา โอ้ยหม่ำขอจักบาทครับเนี่ย
ขอละยี่จ้า
ขอละ20
20 บาทสามขอ50
บ่ครับ
จ้ะ
อันนี้ยังสันแดงๆครับ
ไส้กรอกเนื้อจ้ะ
กรอกเนื้อ โอ้ยได้มา
ตากแดด
อันนี้เลยครับนี่
หมูจ้ะ
หมู นี่ครับสมงัวผมเฮ็ดเทียนหนึงแล้วครับสุดยอดเลยครับผม แต่ว่ามื้อนี้อยากได้หม่ำแซ่บบ่ครับนี่
แซ่บค่ะ
เฮ็ดเองบ่ครับ
ถามผู้เฮ็ดก็คือแซ่บ
เอาให้จักร้อยนะครับผม
เอาหม่ำมาจ้ะ
ครับเอาหม่ำอย่างเดียวเลย
เอาถุงมาให้หน่อย
โอ้
เอาที่พร้อมกินเนาะ
แม่นครับเอามันเป็นพอดีเลย
สองชุดถือแล้ว
บ่เอาพร้อมกินแล้ว
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่ได้ของโปรดแล้วครับผมมั่มนะ <laughs> โอ้ปลา ปลานกเขาปลาอีขิวไม่ถึงซื้อเนื้อไปยังแม่
ตากแห้ง
ซื้อเนื้อไปเฮ็ดแห้งนะครับผม หัวใจมันตัวนี้แม่
แม่นอยู่
เอาเมื่อนำไปแต่เฮ็ดคลิปได้แม่ ปิ้งกินมื้อแลงร้อนๆกับข้าวเหนียว หมึกครับปลาหมึก โอ้โมครับผมของโปรด <laughs> ครับ โอ้หลายอยู่ครับผม บ่สุดง่ายครับ ไก่เหลืองก็มี แต่เฮ็ดอั่นกั้นไก่แซ่บครับผมเหลืองงามคัก โอ้มันแถมแจ่วบองพร้อมครับผมถุงจักบาทครับนี่20 บาทเนาะครับเนาะ ครบวงจรเลยบ้านๆพร้อมครับผมถั่วแระ กับแจ่วบองยำแตกโป๊ะ สุดอีหลีครับผมมีครบหลายอย่างเลย กำลังห่อนะครับอิหยังครับนี่ครับ
ปอเปี๊ยะจ้า
ปอเปี๊ยะห่อแล้วไปทอดบ่ครับ
จ้าห่อแล้วไปทอด
โอ้พี่เพิ่นทอดอยู่ ชมนะครับ ทอดใหม่ๆเลยครับ ปอเปี๊ยะทอด บ่เคยเห็นไส้มันจักเที่ยมีหยังแหน่ครับนี่
ก็มีมันเทศมันม่วงมีฟักทองจ้าแล้วก็
อืม
ถั่วงอกวุ้นเส้น
บ่มีเนื้อเลยตัวนี้
เนื้อก็เป็นเนื้ออกไก่จ้ะมาบด
อก บ่ครับ
บดใส่จ้ะ
อ๋อ แต่ว่าแซ่บครับผมบอกเลย นี่กับผักอีเลิศสดๆใหม่ๆจั่งซี้โอ้คือได้ผักอีเลิศงามนะครับ
จ้าปลูกอยู่บ้าน
ปลูกอยู่บ้านเองพร้อมโอ้โฮเนี่ยงามเลยครับจั่งซี้นี่ บอกเลยบ่ธรรมดาครับผม เบิดแล้วครับต่อไปก็ติดฟิล์มโทรศัพท์มั้งครับนี่ เพิ่นกำลังจัดร้านเลย ดอกไม้แล้วก็โอ้ เนื้อย่างครับทางพู้นโอ้หนูขายจั่งใดครับนี่คือแพ็กสวยแท้
งามอยู่จ้า
จักบาทครับแต่ละอัน
แต่โตบ่
ครับ
160
160
จ้า
อ๋อแพงกว่าไก่ตัวนี้
แกงไก่ของแปลกเนาะ
<laughs> เนาะครับเนาะ ดีครับผม
แปลก
สุดยอดถ้าอยากจั่งซื้อไปออมจักมื้อครับผม
ผู้ใดมาไล่มาขาย
นี่ครับ อันนี้ เนื้อย่างเกาหลีแอนด์หมูกระทะ ชุดละ150 บาทนะครับครบเบิดเลย แถมฟรีน้ำจิ้มน้ำซุปผักตะเกียบ <laughs> มาครับใครอยากได้เนื้อย่างแบบไปกินเองอยู่บ้าน เป็นชุด ว่าสิกินคักคักอิ่มเร็วแท้เดะครับนี่เขาเจ้า เฮ็ดตอนใหญ่คือ ป๊าดหลายอย่างอีหลี ลายตาเลยแหละ ตับครับผมตับ เสี่ยงจี้ เปิดนะครับผม พี่แต่มันใส่เทิงๆกับก้อนบักใหญ่เนาะครับเนาะ สุดยอดเลย <laughs> ไม่ขาด เนื้อปลาชิ้นบักใหญ่ โอ้ย อันนี้เยอะกว่าหมู่เลยนี่ เกิดเบิ่งถ้าพี่เพิ่นเอามาขายแบบหลายแบบนี้ยามซื้อคนมาจกบึ้มๆๆๆแป๊บเดียวเด้อครับนี่ เบิดแป๊บเดียว ปลาหมึกนี่แบบใสๆเลยสดๆเลยพุ่นน่ะ โอ้เฮ็ดดีอีหลีครับผมเนื้อย่างจั่งซี้ ตีนไก่ก็มี สุดยอด บ่แพง ชุด150เรียกเอาพร้อมอยากได้อิหยังแหน่ ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่บรรยากาศตลาด คลองถม <laughs> นี่กำลังเฮ็ดผักครับ
เหมาเด้อมาเหมาเด้อ
มาเหมาเด้อ โอเคแล้วครับผม โอ้ไก่ทอดครับผม ขอชมนะครับ อ๋อถาดบักใหญ่เลยเด้อครับผม เทียบกับผมเบิ่งครับผมพี่ สุกเลยทอดคน โอ้ยไก่ทอดร้อนๆเนาะ ตำบักหุ่งขายพร้อมอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่
ทอดแต่ไก่บ่ครับ
คร้านเฮ็ดแล้ว
ผ่านเฮ็ดแล้ว ทอดเก่ง
มือเฮ็ดดอกลูกหลานจะตำอยู่แต่บ่มีมือเฮ็ด
ๆนะครับเนาะ แต่นี่ก็สุดยอดแล้วนี่ส่ำ KFC พู้นล่ะครับนี่ ชิ้นจักบาทครับขาย
ชิ้นละ10 บาท
ชิ้นละ10
35แล้วโค้ง30 25
โอ้ครับผม
ขายบ่แพงดอกขายถูก
ขายถูกอยู่แล้วครับผมไก่แซ่บกับข้าวเหนียวร้อน กำลังลงของแม่เพิ่นมื้อนี้ <laughs> ไปจากซิมก็แม่นครับ ไปซิมแวะมาซิมกันครับผม แต่มื้อนี้ไปแล้ว ที่ หัวปีมาใหม่ๆเลยครับผม
ครับ
แผงเท่พร้อมซาเล้งพร้อมครับผม <laughs> ไอ้ตึงซื้อเนื้อหั้นแล้วอยู่ ไปแล้วหาก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่หมูมาแล้วปลาใหญ่
จะได้วันอังคารมันติด
ปลาสวาย
จันทร์อังคาร
โลจักบาทครับปลาสวาย
ก็สัก
โลละ30
ประมาณกำละ1,200 1,300นี่มั้ง
นี่ครับปลาฉิวปลาอีกำ
พ่อก็คิดได้คิดค่าทำไปพร้อมเลย
ปลานกเขา นะครับ แต่ปลาซิวก็ตัวใหญ่ครับ สุดยอดเลย
ใช่มัน